ครับ นี่ทอดปลาพี่น้อง ทอดปลา มันฮ้อนๆ เลยพี่น้องพี่ ครับ ทอดกรอบปลา ทอดกรอบปลา ข้าวเที่ยงครับพี่น้อง น้ำมันเดือดๆ ร้อนๆ เลยครับ <coughs> ปลาแดดเดียวพี่น้อง ทอดปลาตำแตงตั๊วแม่นบ่ครับ เมนูเที่ยงมื้อนี้ ปลาฮ้อนๆ ตำบักแตงเผ็ดๆ พี่น้อง ครับ น้ำมาก น้ำมากกับหน้าปลาครับ กินปลา ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวทอดกรอบๆ เมนูทอดปลา ทอดปลาตำแตงนะพี่น้องมื้อนี้ เหลืองๆ กรอบๆ พี่น้อง เทลงไปเลยครับ ปลาก็ได้แห้งนะจ๊ะ ฟ้าวคนนะครับ น้ำมันบ่ฮ้อนนะครับ มันสิเปื่อยครับ ต้องน้ำมันเดือดดีๆ เลยครับ มันก็จะบ่ติดกระทะ น้ำมันร้อนจริงๆ นะครับ น้ำมันฮ้อนดีๆ ก็บ่ติดกระทะ ครับ อาหารบ้านนอกเฮา ง่ายๆ ทอดปลาตำแตงนะพี่น้อง เมนูสีสันพี่น้อง ตำใส่กินกับตำบักแตงซะทีนี้ ครับ คลิปทอดปลามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ค่อยพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ